ครับสวัสดีครับนี่เชฟแมวครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมตู้เย็นไซส์ไบไซส์ LG นะครับ มีปัญหา ไม่เย็นนะเสียบปลั๊กไฟติดแต่ไม่เย็นนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนคอมไป บริษัทเปลี่ยนให้ประมาณ2 ปีนะ นี่ครับ ไซส์ไบไซส์ LG ไฟติด พัดลมหมุน พัดลม รุ่นอะไรเอ่ย อยู่เนี่ย รุ่นก็ โมเดล GR-B207 TLQ นะครับ ปัญหา โอเค มาดูก่อนแกะฝาแล้วนะครับนี่ไม่ตันฝุ่น นี่เขาจะมีเขียนไว้อยู่นะ เปลี่ยนคอมวันที่เท่าไหร่ 11 เดือน 8 63 นะครับ ตอนนี้ปัญหาพัดลมนะครับ พัดลมหมุนไม่ได้ พัดลมเจ๊งนะครับ หมุนมีตึ๊ดอึดอึดอยู่นะครับ แสดงว่าไฟออกมาอยู่ คอมเพรสเซอร์นี่เงียบกริบเลยนะครับ เดี๋ยว คอมก็ เปลี่ยนเป็นฮิตาชิมานะครับ แต่พัดลมหมุนไม่ได้ก็ระบายความร้อนไม่ได้นะลมร้อนออก ดูดลมเย็นเข้าฝั่งขวา ลมร้อนออกฝั่งนี้ชนกำแพง เฟอร์นิเจอร์พอดี เดี๋ยว เสียฮิตาชิจะไม่มี overload เลย เดี๋ยววัดไฟดูก่อนนะครับ โอเคตั้ง AC นะครับ เตอร์ดิจิตอลนี่นะ ทีนี้มี overload มั้ย ไฟ มันจะวัดไม่ถนัด จะแคบๆหน่อย โอเคมา223เอ้ย232โวลต์นะครับ ไฟมาแล้ว แต่ไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยว น่าจะมี overload หรือเปล่าตัวนี้ ระบายความร้อนไม่ได้ ปัญหาคือพัดลมไม่หมุนนะ ต้องระวัง เดี๋ยวดูขารุ่นนี้กัน เป็น overload ในตัวด้วยด้วย โอเคตอนนี้เป็น overload อยู่ PTC เบอร์นี้นะครับเดี๋ยววัดโอห์มดูกัน คอมเพรสเซอร์ common กับ run คู่นี้คู่ขาไฟเข้านะ ไม่ขึ้นนะ เนี่ยโอเคขึ้นอยู่12 โอห์มนะครับ common กับ run common กับ start 11.6 12วัดดู PTC ตัวนี้นะครับ PTC 31.3 โอห์มนะครับ Overload นี่น่าจะขาดไปแล้วนะ ไม่น่าขึ้นตัวนี้ โอเค โอ้โหโหลดไม่รอดนะครับตัวนี้ ขาดไปแล้วนะครับ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือตัวนี้ พัดลมไม่หมุน ด้วยนะครับ โอเคดูในกระเป๋าอะไรมีโอโหลดรุ่นนี้นะครับ อาจจะไม่มีขากดล็อกนะครับ มันจะมีขาล็อกตรงนี้ นะวัดโอห์มกัน โอเค ต้องดัดแปลงหน่อยนะครับตอนนี้เสียบคน ตัวนี้ก็เสียบด้านบน บางอย่างก็ต้องดัดแปลงนะอ๋อได้อยู่ โอเค นี่นะครับ ตั้งเป็นรอยเลย เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะฮะ รอดหรือไม่รอด ไหมน่าจะรอดอยู่มั้ง เสียบปลั๊กนะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค รอดอยู่นะครับ โอ้โหลดพังไป 1.6 แอมป์ กระแส ดูท่อกัน เหลือ 1.4 นะครับ โอเคท่อร้อนครับท่อไฮร้อน ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่แต่ปัญหานี่ พัดลมนะครับหมุนไม่ได้
เอานี่วางนะ
ครับ หลอด LED ฮะ
ไอ้
อ้าวทำไมดับล่ะ เอ๊ะ
ไม่ได้ทำอะไร แล้วปลั๊กหลวมเปล่า อ๋อในปลั๊กตู้เย็นหลวมมั้งนะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตัดไปแล้วเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยเสียบใหม่เดี๋ยวค่อยนะ
เสียบมาถอดนะ
ครับ
ถอดเสียบมาไอ้นั่นอยู่นี่ ไม่หลวมกลับนะกลับด้านนะ
ก็แน่นอยู่นะ
กลับได้ไหม
ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้ครับเมื่อกี้มันตัดไปแล้ว
กลับ
ทีปรากฏว่าเสียบหลอดไฟแล้วตู้เย็นมันดับนะครับ เดี๋ยวรอดูให้ ตัว overload เย็นลงก่อน เสียบใหม่ทีแล้ว อ้าวดับไปเอง
ดับแล้ว ดับเองต้องมีอะไรตัดตัวตัดแล้วนะ ไม่มีตัดมา เดินมาแสดงว่าไม่ได้ต้องตัดเอาคอมไว้ก่อน
ถ้าอยู่แค่2แอมป์ครับมันจะกินไฟเกินเนี่ย ไปแป๊บเดียว สตาร์ทอีกแล้ว ตัดนะครับ เสียบรอบที่3มันน่าจะร้อนอยู่นาน ที่ลิ้นคอมไหม2.2 โอเคน็อกครับ overload ร้อนนะครับ ตัวนี้ร้อน ร้อนจีเลย จะลองเปลี่ยนตัว
ถ้า overload ร้อนนี่มันยังไม่ได้วิ่งเท่าไหร่เลยแสดงว่า overload มันก็เสียสิใช่ไหม ฮะ
มันตัดครับร้อนเกินครับมันมีโหลดเกิน
ร้อน
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นะแรกๆยังไม่ตัดครับ2แอมป์อยู่ครับ
ไม่แต่ฟังเสียงคอมมันก็ยังดีมันเดินนะเสียงมันอะ
ครับ
ถ้ามันเป็นอะไรสักอย่างเราฟังแล้วมันเป็นไม่ค่อยเพราะมันเป็นไง
โอ้ปลั๊กมันหลวมอ่ะ 1.7 1.57 ตัด
ตัด แปะครับ
2 แอมป์ตัด
นานกว่าเมื่อกี้หน่อย ตัดแปะ
ต้องหา overload ของมันมาลองนะครับ โอเค คอมยังไม่กล้าสรุปนะครับเดี๋ยวต้อง ลองหา overload ตัวของเขามาใส่ดู ว่าตัวนี้มัน มันตัดนะครับ2 แอมป์มันก็ตัด เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลอง ทีนี้ลอยมาก่อนนะครับตอนนี้จะมี ลายกับนิวตันนะตัวนี้น่าจะเป็น cap capa นะครับ cap run นะ run กับสตาร์ทนะ เดี๋ยววัดดูกัน สีชมพูกับสีแดงนี่นะ ตรงนี้วัดดูค่าไมโครนะครับ 1.5 นะตรงนี้ 1.5 ไมโครเดี๋ยวดูกัน ต่อด้านบนต้อง แค่ดูฝา จะมีคาปา2ตัวเดี๋ยวนะ สตาร์ทนี่32หรือเปล่าฮะ run นี่5ไมโคร ชมพูกับแดง แดงเป็น run มาดูตัวนะฮะ cap start ตัวนี้32ไมโคร 31.9 นะครับ ก็จะมีตัวนี้เหลือ5ไมโครไอ้ 1.5 ไมโคร 5 ไมโคร ตัวนี้ไมโครแห้งนะครับ โอเคครับจากนั้นก็จะ ลองเพิ่มตัว relay start นะฮะแล้วก็เพิ่ม cap start ช่วยตัวนี้นะครับ capa นะครับ ตัวนี้สีแดงก็ต่อสีดำนี่นะ ที่เป็น run นะครับแดงเป็น run ดูแล้วแดงคร่อมกันอยู่ ตัวนี้เป็นสตาร์ทนะสีชมพู สตาร์ทฝั่งนี้ เดี๋ยวจะช่วยได้ไหม จะได้ประหยัดไฟด้วยนะเดี๋ยวตัวบนไอ้5ไมโครเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยว test กัน ตัวบนก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับ5ไมโครตัวสี่เหลี่ยมแทนนะครับ run start common นะครับ เอาออกเข้าไป ใช่ไหมครับ ดีขึ้นหรือแย่ลง ไม่ใช่ก็สลับสาย2 แอมป์นะครับ
เสียงมันเดินไม่เหมือนที่แรกเนาะที่แรกมันจะจี้กันนี่แล้วมันตัดเร็ว
ครับ
โอ้
ตัวนี้เพิ่ม
นาน
cap ช่วยครับ
อ๋อ
cap run ช่วยดูซิจะเป็นไงบ้าง เพิ่ม cap run cap start ช่วยนะตัวนี้กระแสจะ 1.6 ก็ตัดเหมือนเดิม โอเค overload ตัด
นานขึ้นมาหน่อย
โอเค ก็ดีขึ้นมาหน่อยฟังเสียง ยังไงก็คงต้องไปเบิก
อืม
overload ตัวนี้เข้ามาลองดูนะครับ
อืม
ว่ามัน
ว่า
ดูแอมนะครับแอมมัน
อืม
แต่ตอนนั้นมันก็เกือบ7แอมนะ ก็ต้องเบิกลองเบิกเขาดู
ใช่ตัวนี้
ก็เป็นไปได้2 อย่างก็คือคอมเพรสเซอร์น็อก ที่แน่คือพัดลมอ่ะไม่รอดแน่นอนพัดลมต้องเปลี่ยนนะครับ
อ่าพัดลมแน่นอนอยู่แล้ว
พัดลมต้องเปลี่ยนทั้งตัวมอเตอร์และใบพัดด้วยนะครับ
อืม
ใบพัดมันงอ เพราะ
ใบพัดเสียแต่มอเตอร์ยังใช้ได้ไหมก็ลองดูก่อน
ไม่มอเตอร์ก็เสียครับมอเตอร์มันติดเลยครับ
อ๋อติดเลยใช่ไหมโอเคจบเลย
ใช่ครับมันติดอยู่นานแค่นี้ใบมันงอหมดนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไงต้องไปเบิกอะไรดูทีนะครับ
อืม
หาอะไรดูกัน